สวัสดีครับป้า ขอไส้กรอกไม้หนึ่งครับ
อ๋อได้จ้า
นี่ ป้าเก็บกระดูกไว้ทำไมอะครับ
อ๋อ
ป้าเขาเก็บไว้ให้หมาจรน่ะ ถ้าจะทิ้งก็เสียดาย
ใช่จ้ะ ป้าขายของที่นี่มา10 กว่าปีแล้วนะ หมาแมวจรพวกเนี้ย ป้ารักเหมือนลูก นี่ทิ้งก็เสียดาย เอาให้เขากินดีกว่า
อืม อย่างนี้นี่เองอะครับ
จ้ะ
เอากระดูกไปทำไส้กรอก ฉันจะทำเป็นข่าวใหญ่เลย
มิวช่วยเอาไส้กรอกใส่ถุงให้ป้าหน่อยสิ
อ๋อ ได้ค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องครับ ผมถือไปเลย
ได้ข่าวแล้วเว้ย ไส้กรอกกระดูกไก่ ป้าไร้ยางอาย เอากระดูกไก่ มาทำเป็นไส้กรอก
ไส้กรอกกระดูกไก่อะไรวะ
ก็เอากระดูกไก่ที่กินแล้ว มาบดทำไส้กรอกไงล่ะ
แหวะ เข้าใจนะว่าไม่กี่ปีที่ผ่านมา มันค้าขายลำบาก แต่ป้าก็ใจร้ายเกินไป เอาขยะมาทำให้เรากินแบบนี้เนี่ยนะ
ไม่มีจิตใต้สำนึก ไปตายซะ
ทำไมวันนี้เงียบจัง คนเขาไปไหนกันหมด ไม่เห็นมีใครมาซื้อของฉันเลย
นี่แหละครับ ป้าคนนี้เลยครับทุกคน คนนี้เลยครับ
ยังกล้ามาขายอีกเหรอ
แบบนี้นะพวกเราต้องเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปไว้เว้ย นี่ประจานให้โลกรู้ไปเลยว่าป้าเป็นคนนิสัยไม่ดี
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ป้าเขาขายที่นี่มาตั้งนานแล้วอะเขาไม่เคยเอากระดูกไก่มาทำไส้กรอกนะ แล้วฉันก็โตที่นี่ด้วย ฉันเป็นพยานได้
นี่ ก็คุณเป็นพวกเดียวกันนี่ ก็ปกป้องกันได้สิ
เฮ้ยทุกคนดูนั่นในกระมังอ่ะ มีกระดูกไก่ที่กินไว้เยอะแยะเลยเว้ยอุ้ยนี่หายไปเลย
นี่มันไม่ใช่นะ นี่มันกระดูกให้หมาจรจับต่างหากอะวันนั้นคุณก็เห็นนี่
งั้นก็ยอมรับแล้วสินะ ว่าเอากระดูกที่ให้หมามาทำไส้กรอกอะ
แหม แล้วยังมีหน้านะ มาติดป้ายว่าอร่อยถูกหลักอนามัย แบบเนี้ยพังร้านเลยเว้ยทุกคน
เออ
โอ้ยอย่านะอย่าอย่าอย่านะอย่าอย่า
หยุดคุณนะ คุณอย่าทำอย่างนี้นะคุณ
อย่านะอย่า
อย่าทำของฉันสิ คุณอย่า คุณคะอย่าทำเลยค่ะคุณฉันขอร้องคุณอย่า แล้วฉันจะเอาของที่ไหนทำมาหากินล่ะ
ป้าอย่าร้องนะคะ ป้าอย่าร้องไห้เลยนะคะ
หมดแล้ว
ป้าไม่ต้องร้องไห้หรอกครับ หลักฐานในโซเชียลมีเต็มไปหมดอะมีทั้งภาพมีทั้งข้อความ แล้วทีนี้ป้าจะแก้ตัวยังไงล่ะครับว่าป้าถูกใส่ร้ายอะ
ต้องเป็นเขาแน่เลยอะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะหยุด คุณมีสิทธิ์อะไรไปกล่าวหาป้าเขาแบบนั้นน่ะ
กล่าวหาอะไรผมก็รายงานตามสิ่งที่ผมเห็นข่าวว่าเป็นแบบนั้นไม่ใช่หรอ
คุณต้องไปแก้ข่าวให้ป้าเขาเลย
นี่คุณแก้ข่าวอะไร ตอนเนี้ยชาวเน็ตเชื่อในสิ่งที่เห็นหมดละอ๋อไม่พอนะตอนนี้ข่าวกำลังเป็นประเด็นร้อนอยู่ด้วยแล้วคุณจะทำอะไรผมได้
พี่ครับโทษครับ พี่คือคนที่เขียนข่าวเกี่ยวกับไส้กรอกกระดูกไก่ใช่ไหมครับ ผมชอบสื่อที่พี่เขียนมากเลยนะครับมันสุดยอดไปเลยอ่ะคือผมเป็นนักเรียนเขียนข่าวครับผมอยากเรียนเขียนข่าวกับพี่อ่ะเผื่อว่าอนาคตอ่ะผมจะได้เขียนข่าวเก่งแบบพี่ไงครับ
อืมได้นะ แต่ว่า อยากเรียน ได้ สมมุตินายจะเขียนข่าวเรื่องน้ำนี่นะ นายก็พาดหัวข่าวไปเลยว่า คนวงในพบสารเจือปนฮีเลียมในน้ำหลากหลายสำนักข่าวเนี่ยได้ติดต่อไปถึงผู้เชี่ยวชาญและผู้เชี่ยวชาญก็ได้ยืนยันว่ามีก๊าซฮีเลียมเจือปนอยู่จริงซึ่งก๊าซเนี้ยเป็นก๊าซชนิดเดียวที่อยู่ในลูกโป่ง ถ้าได้บริโภคไปเยอะๆจะทำให้ขาดออกซิเจนแล้วก็เสียชีวิตลงได้ แค่เนี้ยก็เป็นการใส่ร้ายน้ำละและข่าวนี้นะจะถูกตีพิมพ์ไปยกใหญ่แล้วก็ถูกเผยแพร่ไปทั่วทุกแพลตฟอร์มเป็นไงล่ะเพราะว่าเรื่องนี้จะเป็นการเตือนภัยให้กับผู้บริโภคทุกคน
โอ้โหสุดยอดไปเลยอะครับถ้างั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่นักเรียนสื่อข่าวควรรู้ไว้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วนายรู้ไหมว่าองค์ประกอบ3อย่างของผู้สื่อข่าวที่ต้องรู้เนี่ยคืออะไร
อืมความจริงถูกต้องแล้วก็ตรงเวลาครับ
ไม่ใช่ บิดเบือนรับสินบน แล้วก็สร้างเรื่องขึ้นมาใหม่จำไว้ด้วย
อืม อย่างนี้นี่เองอะครับ อัดเสียงไว้หมดแล้วใช่ไหม
นี่แก นี่
ผมถูกเขาหลอกแล้วอะ เขาเขียนสื่อมาหลอกทุกคน
ช่างเหอะ ตอนนี้สิ่งสำคัญคือต้องหาวิธีช่วยป้าเขาก่อนอะ ต้องหาหลักฐานแล้วก็บอกให้ทุกคนรู้ความจริง ไอ้นักข่าวนั้นไปไหนแล้ววะ
ผมรู้ว่าเขาจะไปไหน ผมทำงานอยู่ที่บริษัทสื่อ AUM เขาก็ทำงานกับผมด้วย
นี่ คุณอย่าบอกนะว่าเป็นพวกเดียวกับมันอะ
ไม่ใช่ ผมหมายถึง ผมสามารถพาคุณเข้าไปในนั้นได้ ผมมีวิธี แต่คุณต้องปลอมตัวนะ
ฉันได้ไลฟ์สดบอกความจริงทุกคนหมดละที่แกทำ รอเจอตำรวจได้เลย แกจะโดนจับข้อหาสร้างข่าวปลอมทำให้คนอื่นเสื่อมเสียชื่อเสียง
อย่าถ่ายนะเว้ย
คุณตำรวจครับ นักข่าวที่ทำข่าวปลอมอยู่นี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าถ่ายด้วย ทำไมข่าวถูกเผยแพร่แล้วทำไมลองดูคอมเมนต์สิ
ฉันก็ไม่ได้ใส่ร้ายเรื่องไส้กรอกนั้นตั้งแต่แรกสักหน่อย ข่าวลือปัญญาอ่อนแบบนี้ใครเชื่อก็โง่แล้ว
ถึงจะไม่ได้ใช้กระดูกทำ แต่มั่นใจแล้วเหรอว่าจะไม่มีอย่างอื่นปนเปื้อนอะ
ใช่ ใช่ ปิ้งทีกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วถนนแบบนั้นอะ ต้องใส่อะไรเข้าไปแน่ๆ
ทำไมอ่ะ
ในโลกอินเทอร์เน็ตก็เป็นแบบนี้แหละ
ป้าคะนี่ยังขายไม่ได้หรอคะ คนพวกนี้อ่ะ ชอบเชื่อคำในอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาโจมตีเรา พอรู้ความจริง ก็ไม่มีใครมาขอโทษสักคำ
ไม่เป็นไร แค่ไม่มีใครมาพังร้านป้าอีก มันก็ดีถมไปแล้ว
ไส้กรอกไหมคะไส้กรอกอร่อยอร่อยค่ะไส้กรอกไหมคะไส้กรอก นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ก็ ตั้งแต่เกิดเรื่องราววันนั้นนะครับ ผมก็อยากเลิกเป็นสื่อเลยอะ ผมเรียนถ่ายภาพมาเพื่อที่จะเก็บความทรงจำดีๆของผู้คน แต่การเป็นสื่อมันตรงกันข้ามเลย เหมือนใช้ภาพถ่ายเป็นเครื่องมือหาเงินมากกว่า
แล้วถ้าอย่างนั้นคุณจะ
ผมจะเปิดสตูดิโอถ่ายภาพนะครับ ถ่ายภาพผู้คนเก็บเรื่องราวดีๆเขียนเรื่องราวดีๆและรถเข็นลูกชิ้นของป้านี่แหละครับจะเป็นเรื่องแรกที่ผมเขียนในสตูดิโอเลย
แต่ถ้ามีสตูดิโอก็ต้องมีช่างแต่งหน้า คุณแต่งหน้าเป็นหรอ
ถ้าเรื่องนั้น
งั้นก็ดีเลย ฉันเรียนแต่งหน้ามา3 ปีแล้ว คุณรับสมัครพนักงานไหมอะ
งั้นผมแนะนำตัวเลยนะครับ ผมชื่อเจ เป็นช่างภาพ
ฉันชื่อมิวค่ะ เป็นช่างแต่งหน้า
เดี๋ยวคุณแต่งหน้าให้ป้าเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำงานกัน
ฉันเหรอ
ใช่ครับ
ต้องแต่งหน้าด้วยเหรอ
ต้องสิป้า เตรียมของมาอยู่นะ เอาลิปมาด้วย ที่ปัดแก้มมาด้วย
อายอ่ะ
ต้องอายหรอกนะ